สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัสสวัสดีพ่อแม่บางประโอนกุ๊บกุ๊บคาเนียทุกท่านครับ วันนี้ FC ครับ จะมาขยี้ต่อนะครับ ไม่รอแล้วนะครับ จะขยี้ต่อนะครับนะ ไปถึงไหนแล้วครับ เรื่องการร้องเรียนที่ ของน้าแป้ง ไปถึงไหนแล้วครับ ไปถึงไหนกันแล้วครับ ผมก็บอกแล้วไงครับ ผมก็บอกแล้วไงครับว่าที่ของน้าแป้งถูกชะงักไป อาจจะไม่มีการตรวจสอบหรอก หรืออาจจะมีก็มาอีก2 เดือน หรือว่าไม่มีก็ได้ เพราะหลักฐานไม่ถึงยังไงต่อใครว่าใครจะเดินหน้าร้องเรียนแป้งอะใครเนาะเดินหน้าจะร้องเรียนแป้ง FC ครับเห็นไหมครับ เรื่องนี้เงียบไปแล้วครับ เรื่องหลังคา บ้านแป้ง เรื่องของอะไรครับ ที่สวนยางที่อ้างเป็นของแป้ง เป็นไงครับ เงียบกริบ เงียบกริบ เป็นไงครับ ทำอะไรแป้งไม่ได้ เพราะแป้งมันมีบารมีพ่อแม่คุ้มกันอยู่ แป้งเป็นคนกตัญญู ทำอะไรแป้งไม่ได้หรอกครับ ผมบอก FC ไว้ให้ จริงไหมครับ เพราะอะไรเพราะแป้งมีบารมีพ่อคุ้มกัน แป้งเป็นนะครับ แป้งนะครับ ปกป้องพ่อปกป้องแม่ แตกต่างจากอีดำครับ อีดำเคยออกมาปกป้องพ่อปกป้องแม่ไหมครับ ไม่มี ดำไม่มีครับดำไม่มีออกมาปกป้องพ่อปกป้องแม่ไม่มีนะครับทุกคน แต่นะแป้ง เป็นลูกที่กตัญญู รู้คุณพ่อแม่ ไม่ได้เป็นคนอกตัญญูที่เที่ยวด่าพ่อด่าแม่ ให้คนอื่นมากลั่นแกล้งพ่อแม่ ให้คนอื่นมาว่าพ่อแม่ จริงไหมดำ จริงไหมครับ ผลสรุปเรื่องนี้ครับ ฟันธงครับ แป้งรอด 100% นะครับนะแป้งรอด 100% ครับ ที่จะมีการน้ำลายครับ น้ำลายครับจะไปร้องเรียนจะไปต่อนะใครยังไม่ไปฉันจะไปต่อนะฉันจะขอเดินหน้าไปต่อนะ ใครจะอะไรยังไงฉันไม่สนใจฉันจะขอเดินหน้าลุยไปต่อ ไปดิ ไปถึงไหนล่ะ หาคุณเพน คุณเพนครับ ป้าเพนครับ เรื่องไปถึงไหนนะครับป้าเพน ป้าเพนว่าป้าเพนจะเดินหน้าต่อไม่ใช่เหรอ ผมบอกป้าเพนไว้ให้นะ ป้าเพนควรที่จะจำใส่สมองป้าเพนไว้นะ ป้าเพนไม่มีทางชนะแป้งได้หรอก ถ้าตราบใดป้าเพนยังไม่กลับเมืองไทย ป้าเพนยังไม่เข้าสู่กระบวนการ และป้าเพนกลับมาเนี่ย ป้าเพนจะรอดต่อหม้อหรือเปล่าแต่ผมได้ข่าวมาล่าสุดว่าป้าเพนไม่กลับมาครับ อุ๊ยแล้วคดีชัยนาทอ่ะ คดีที่ชัยนาทอ่ะ ป้าเพ็ญไม่กลับมาครับ อุ้ยแล้วคดีที่ขอนแก่นล่ะ แล้วคดีที่มุกดาหารล่ะแล้วยังมีคดีที่สมุทรสาครสงครามอีกอ่ะ ป้าเพ็ญไม่กลับมาเหรอ แต่ผมได้ข่าวว่าป้าเพ็ญไม่กลับมานะป้าเพ็ญอังคาร หยุดทำคอนเทนต์หลอกเด็กได้แล้วนะป้าเพ็ญอังคารนะ มาถึงป้าเพ็ญด้วยนะป้าเพ็ญอังคาร ไปต่อไหมเหรอ ไหนอะ ป้าเพ็ญอังคารก็รู้ว่าเรื่องนี้ถ้ามีการตรวจสอบคนที่ซวยคือช่างวอใช่ไหม คือช่างวอใช่ไหม ป้าเพ็ญก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าเรื่องนี้ถ้ามีการตรวจสอบคนที่เดือดร้อนคือช่างวอป้าเพ็ญเลย นิ่งนิ่ง ทำไม่ได้อย่าพูดป้าเพ็ญดูอย่างกุมารแคะดูอย่างกุมารโคงสิ ดูสิ ดูอย่างกุมารแคะกุมารโคง เข้าใจป่ะป้าเพ็ญต้องลงชื่อ ต้องเดินทางลงมาชี้แปลง ป้าเพ็ญทำอะไรได้มั่งอ่ะ ป้าเพ็ญ น้ำลายไปวันๆป้าเพ็ญเอ้ย ป้าเพ็ญครับป้าเพ็ญเมื่อไหร่ป้าเพ็ญหยุดน้ำลายครับ เมื่อไหร่ป้าเพ็ญจะเลิกน้ำลายทีครับ เลิกได้กี่โมงครับป้าเพ็ญครับ ป้าเพ็ญก็รู้อยู่ก็รู้ป้าเพ็ญก็รู้เลยว่าเรื่องนี้นะครับเรื่องการร้องเรียนหลังคาเรื่องการร้องเรียนอะไรเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะ เดินหน้าไปต่อได้เพราะว่าผลกระทบมันทั้งหมู่บ้านแล้วก็ไอ้ที่ สวนยางที่อ้างเป็นของน้าแป้งเนี่ยป้าเพ็ญก็รู้ว่าสุดท้ายตรวจสอบไปแล้วเนี่ยคนที่เดือดร้อนคือยายกอไก่ แล้วก็ครอบครัวยายกอไก่แล้วก็ลูกๆหลานที่เดือดร้อนกัน ป้าเพ็ญจะล้างแค้นป้าเพ็ญต้องมีสตินะ ป้าเพ็ญ น้าแป้งก็ถือไพ่เหนือฝ่าป้าเพ็ญนะ เพราะเขามีหมายจับค้ำคอป้าเพ็ญอยู่ ป้าเพ็ญฟังผมนะ ป้าเพ็ญสู้อะไรน้าแป้งไม่ได้เลยนะป้าเพ็ญ ป้าเพ็ญแค้น ที่ถูกเขาฟ้องถูกเอาหมายจับ ป้าเพ็ญแค้นที่ตอนนี้น้าแป้ง ไปขยี้เรื่องตุ๊กตา ป้าเพ็ญแค้นป้าเพ็ญแค้น ป้าเพ็ญโดนลุมอยู่คนเดียวเลย เจสี่ก็เล่นพี่โหระพาก็เล่น พี่หนูนาก็เล่น ป้าเพ็ญมีความจริงอะไรไปสู้พวกเขาน่ะ แต่ละคนแต่ละคนพี่โหระพานี่มีเหตุผลเป็นร้อยนะครับ ว่าด้วยเหตุผล ไม่ด่าหยาบไม่ด่าคายเหมือนป้าเพ็ญนะ เจสี่ก็มีเหตุผล ที่ ต่อกรกับป้าเพ็ญ พี่หนูนาเป็นไงป้าเพ็ญ โอ้โหเดินโดนแค่3คนนี้นะครับ ป้าเพ็ญก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปมุดปี๊บ เอาหน้าไปมุดแผ่นดินไว้ที่ไหนแล้วเดินไปไหนต้องเอาคุมปี๊บป้าเพ็ญลุกออกจากโซฟาให้ได้ก่อน ป้าเพ็ญออกนอกบ้านทำคลิปให้ดูก่อน ป้าเพ็ญมีปัญหาเรื่องสุขภาพขา เนื่องจากโดนผัวเตะใช่ไหมป้าเพ็ญ นะครับเพราะฉะนั้นป้าเพ็ญ ครับ จะเลิกสตอเบอร์แหลกี่โมงครับป้าเพ็ญครับ จะไปไงต่ออ่ะเมื่อลูกนอกไส้ป้าเพ็ญเนี่ย ไม่ส่งข้อมูลให้โดยโล้นสั่งป้าเพ็ญจะไปไงต่อครับป้าเพ็ญ จะหยุดแถได้ยังอ่ะ ป้าเพ็ญจะหยุดแถกี่โมงครับ ไม่อยากให้ค่าป้าเพ็ญนะ ไปตามด้วยเรื่องร้องเรียนน่ะถึงไหนแล้ว การตรวจสอบครั้งนี้ผมยังไม่มีกำหนดนะครับ ต้องรอเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องที่มีกระแสก่อน ส่วนเรื่องที่แปลงนั้นผมยังไม่มีกำหนดที่จะลงนะครับเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ <laughs> ป้าเพ็ญจะเอาเบอร์เจ้าที่ไหมเดี๋ยวส่งไปให้ ผมมีเบอร์เจ้าที่ทุกๆหน่วยงานเลยป้าเพ็ญ เอาไหม ป้าเพ็ญลงชื่อสิ แนบบัตรประชาชนสิ ฮะ ป้าเพ็ญลงชื่อดิแนบบัตรประชาชนสิ กล้าปะล่ะ ให้ใครให้โค้ก ให้โค้ก <laughs> แต่ละตัว ป้าเพ็ญหลังคาไปถึงไหนแล้ว คนอย่างป้าเพ็ญนี่นะครับ ถ้ารู้ว่าโตมาเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเอาขี้เถ้ายัดปากนะครับ